จบเลยได้ไหม
สองคนครับสองคนนะ นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ นิ่งไว้ลูบหัวลิงด้วยพ่อลูบหัวลิงด้วยลูบด้วยลูบหัวลิง
และภาพที่ทุกคนเห็น และภาพที่ ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้ก็เป็นภาพจริงๆนะครับผมของซอง
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
น่าสงสารเขานะครับ พี่ตีหน่อย
นายกามิน is the melody ให้ชนนะฉันอยากเป็นแฟนเธอ
ฉันอยากเป็นแฟนเธอ
Yes โอเค It's talking แน็กชาลี I contact แน็กชาลี โอเคพี่เบิร์ดซาวนี่เลย
นี่หมอลำหรือเปล่าเนี่ย
ฉันอยากเป็นแฟนเธอฉันอยากเป็นแฟนเธอ
ฉันอยากเป็นแฟนเธอ
เฮ้ย
ฉันอยากเป็นแฟนเธอ
Yes หรือ no เฮ้ย
ฉันอยากเป็นแฟนเธอ
ตกลงรับหรือไม่รับ
ฉันอยากเป็น
รับอะไรนะ
รับเออถ้าไม่รับเออ
ผมได้ไง
รับแล้ว
รับแล้ว
รับแล้วพอรับแล้วก็กอดกันเลยดิ
อ๋อเดี๋ยวไม่
โอเค
รับแล้ว พี่การตรงหน้าเขาดิแต่เพลงเนี้ย
บอก พี่ทำได้ โอ้ เศร้าเอ็นวินเตอร์นะเบสนะ
ไปเรามาทำให้ละครเรื่องนี้จบกันดีกว่า
넌 또 있구 나.
ตกลงไม่โกงแล้วใช่ไหม
โคตรเหนื่อยเลยโกง
에이, 아니, 아니,아니.
โกงนิดหน่อยโกงนิดหน่อย
30โกง30 วิ
โกงสัก30ดูสีหน้าของเธอ ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
ทำปากเฉยๆเดี๋ยวน้าจะพาก
Me.
ให้ดูทำ
You want it?
ไม่มีทาง ที่ความรักครั้งนี้ สองคนนั้น จะได้รักกัน เพราะว่าฉันไม่มีใครเขาได้รักกันยังไงก็ไม่ได้รักกันหรอก หมดแล้ว เป็นของฝากไว้ด้วยนะครับขอให้ผมพูดภาษาเหนือได้ไหม
ได้ภาษาอะไรได้หมด
ขอบคุณช่องน้องแน็กนะครับขอบคุณมากที่ให้โอกาสช่องให้โอกาสสองพ่อลูกจอมโวนะครับได้มาศิลปินทางเหนือนะครับได้มาไลฟ์สดนะครับกับศิลปินระดับประเทศนะครับ
FC ผมแบบว่าชอบเลย ใครพี่
โดยเฉพาะน้องแน็กชาลีนะครับก็น้องแน็กชาลีนี่ดังมากนะครับผมกับป้อนี่เป็นศิลปินพื้นบ้านธรรมดานะครับและก็บอกน้องแน็กก็เลยว่าผมไม่ได้เป็นลิเก
แม่แล้ว
ผมมาเคย
อันที่สองเอง
เล่นลิเกเลยนะครับแต่ครั้งนี้ทำกันนั่นเป็นพิเศษนะครับเพื่อที่จะได้มาเล่นกับน้องแน็กชาลีและก็ แบรนด์ของ H
ของอะไรพี่
H ของเขียว H ของเขียวนะครับน้องแพทก็เป็นรุ่นน้องที่นาฏศิลป์นะครับน้องก็ได้ให้เกียรติผมบอกว่าติดต่ออยากให้ไข่มาเล่นกันแน่ ที่จริงแน็กฟังภาษาที่รู้เรื่องไหมภาษาเมือง
รู้เรื่องพี่
ไม่มีเขาบอกว่าไม่มีใครสามารถมาเล่นกับแน็กได้
ได้อยู่
ไม่เขาบอกว่าไม่มีใครเรื่องพวกนี้ไม่มีใครโทรไปหา10ศิลปินไม่มีใครกล้ารับมาแต่ผมรับนะครับเพราะว่าผมเห็นโอกาสมองโอกาสผมไม่เคยเป็นลิเกผมเคยเป็นลิเกเลยแต่วันนี้ผมรับมาเพราะว่าผมอยากจะทำตรงนี้แล้วก็ฝากแต่
ต้องบอกกันว่าก่อนเข้าเนี่ยพี่ก็ทำการบ้านมาเยอะมากและที่พี่ก็ทำการบ้านมาทุกอย่างคุยก่อนเข้าคือใช้ไม่ได้ทุกอย่าง อันนี้คือเรื่องจริง
ผมเคยทำมาก่อนเหมือนกัน
คือทำกันบ้าน
สัญญาสัญญาเลย
แต่หอม
ป้าสัญญา
นี่
ป้าสัญญากัน
นี่ให้พ่อพูดบ้าง
ทุกคนรออยู่
เอาพูดว่า
ไม่เต็มเหนียวเลยพี่ตอนนี้แล้ว
โหยหา
เอาไปก่อนไปก่อน
มาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจขนาดต้อง
เฮ้ยผมจะบอกว่าคนเมืองทั้งหลายคนภาคเหนือทั้งหลายที่ดูอยู่ตอนนี้หรือใครที่เป็น FC ผมป้อแล้วก็น้องเน่เลยครับน้องเน่เป็นคนที่เป็นกันเองนะ
ผมต้องบอกว่าใช่สำหรับผมเราผมต้องขอบคุณคุณพ่อกับพี่ที่มามากเพราะว่าคือทำให้ไลฟ์เราเนี่ยดูสนุกมากขึ้นคนขำกันจนแบบขำท้องแข็งอะคนปวดคอเลยอันนี้ผมพูดจริงผมนั่งอยู่ข้างหลังคือปวดขำไอ้เบสขำจนปวดคอตากล้องน้ำตาไหลปวดคอปวดหลังปวดท้อง
ทำกันบ้านใช้คำว่าทำกันบ้านครับตื่นเต้นที่ได้มาเจอน้องแน็กแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนตื่นเต้นมากแล้วก็ที่ได้มาไม่ได้ดราม่านะไม่ได้ดราม่า
แต่ไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่าจะไม่ได้พูดเลย
ไม่ผมกลัวพ่อเหนื่อยไง
โอ้ยหาเลยจริงนี่ผมพี่น้องคนเมืองครับผมเชื่อว่าละออนคนนี้เป็นละออนคนหนึ่งที่ผมเชื่อว่า จะรุ่งเรืองไปในวันนี้เพราะละออนคนนี้
ไปไกลครับ
ละออนคนนี้ผมว่าไม่ถือตัวนะไม่ถือตัวแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นกันเองกับผมมาก ผมเป็นคนสุดแสนที่จะโนเนมแต่น้อง
นั่นน่ะคือรู้
นี่พ่อขออนุญาตใช่ไหมขออนุญาตหน่อยได้ไหม
ครับ
อันนี้มันจะร่วงนะเนี่ย
ไม่เอาผม หนักมากผมบอกให้จริง
เดี๋ยวให้ได้ปิดไลฟ์ด้วยแต่ก่อนได้จะปิดไลฟ์ผมนะ
โอ้ยขอบใจจริงๆต้องบอกเลยว่าต้องขอบคุณพี่เขาคุณพ่อมากกว่าเพราะว่าวันนี้สนุกมากจริงไหมพี่ซันพี่ซันยังขำน้ำตาไหลไม่กล้าจับกล้องไอ้ที่เห็นกล้องมันแพนไม่ได้หรืออะไรพี่แกขำเดี๋ยวกล้องมันสั่น
จะได้มาอยู่ไหมไม่จะได้มาอยู่ไหม
มา
จะได้มาอยู่ไหม
มาครับคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อนะไม่มาดิพี่มันช่วยผมขายสนุกมาก
ถ้าจะได้มาขออย่างเดียวขอก๋วยเตี๋ยวหน่อยนะ
ได้
ขอก๋วยเตี๋ยวนี่นะให้ได้มานะพ่อขอเหมือนเดียวกันขอเลยขออย่างเดียวเลย
อะไรครับ
ขอให้พ่อพูดบ้าง
ได้อ่ะงั้นวันนี้เราอยู่ต่อยาว
พอแล้ว
เดี๋ยวให้คุณพ่อพูดยาวๆเลย
เอาพูดยังไง
โอเค
เอาไปเนี่ย
ได้
ปิดไลฟ์
เดี๋ยวให้กามินเข้ามาทักทายสบายดีคุณพ่อกับพี่ก็ทีนึงก่อนให้พี่สอนภาษาเหนือนิดนึงเนื้อ
สอนภาษาเหนือ
ภาษาเหนือเนี่ย
นักพูดได้ไหมภาษาเหนือ
ไม่ได้พี่
ใครโดนง่อน
ฮะ
ใครโดนง่อนเนี่ย
ใครโดนง่อนเนี่ย
เวลาไปเจอคนเหนือนะทำแบบนี้ด้วย ยักไหลยักไหลมองกล้อง
ดูเป็นมิตรมาก
เนี่ยดูเป็นมิตรเลยเนี่ยคือถ้าดูเป็นมิตรแล้วบอกว่าใครโดนง่อน
ใครโดนง่อน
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 แล้วเพิ่มด้วยใครโดนง่อนง่าว
ใครโดนง่อนง่าวกูจะโดนอะไรไม่ได้ผมอยากรู้ฮะ
ไปบอกเขาเลยแล้วเขาจะเอาดอกไม้อะไรมาให้น้องหมดเลย
ดอกไม้ก้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใครโดนง่อนง่าว
ใครโดนง่อนนะกันไว้ก่อนมีคำน่ารักน่ารักสอนภาษาเหนือขอสัก10 คำแล้วเดี๋ยวค่อยกลับกันพี่อ่ะสอนคำนี้นี่ภาษาเหนือบอกว่าอะไรพี่
easy
เชียงใหม่เชียงใหม่
เชียงใหม่ easy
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 อีน้อง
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 ชอบ
ชอบ
อู้
อู้
กำเมือง
กำเมือง
อีน้องชอบอู้กำเมือง
อีน้องชอบอู้หมู
กำเมือง
Again, please.
อีน้อง
อีน้อง
ชอบ
ชอบ
อู้
อู้
กำเมือง
กำเมือง
หมายถึงฉันชอบพูดภาษาเหนือ
คือต้องบอกว่าไงครับผม
เดี๋ยวเราประโยคน่ารักแต่ผมคิดไม่ค่อยออก อีน้องชอบอู้กำเมือง
อีน้องชอบอุ้มกำเมือง
น้องงามก่อ
น้องอามก่อ
น้องงาม
น้องงาม
ก่อ
ก่อ
น้องงามก่อ
น้องอามก่อ
น้องงาม
น้องอาม
ก่อ
ก่อ
หมายถึงถามว่าตัวเองสวยหรือเปล่า
น้องงาม
เออไม่เกี่ยว
น้องอาม
งาม
น้องงาม
งาม
น้องงามน้องงามก่อ
น้อง
น้อง
งาม
งาม
ก่อ
ก่อ
น้องงามก่อ
น้องงามก่อ
ก่องามขนาด
งามขนาดนั้น
สุดยอด
อ่ะฮะอ้าว
อ่า yes
สอนคำพอเพราะว่า10คำยันตี 3
ครับ
เดี๋ยวไว้มากันต่อได้เดี๋ยวมาสอนวันนี้ต้องขอบคุณมาก thank you
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก ป้าแต๊งครับ
ป้าแต๊งจะไปไหนไม่ได้
พี่เขา
ป้าแต๊งต้องปิดไลฟ์วันนี้เพราะตัวผมต้องเอาเสื้อไปคืนเขาขอบคุณจริงๆเพื่อนๆที่ช่วยอุดหนุนบอกว่าไม่รู้จะบอกว่าสินค้าวันนี้ จริงๆสินค้าวันนี้เป็นของที่ไม่ได้ขายง่ายนะก็คือเพื่อนๆช่วยกันอุดหนุนนะผมดีใจแล้วก็ขอบคุณมากจริงแต่ว่าคือต้องบอกเพื่อนๆว่าอยากให้เพื่อนได้ไปลองแล้วพอไปลองเนี่ยอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะว่าแบบดีแบบขนาดไหนเดี๋ยวเรามาบอกเขาเนี่ยไปคืนเสื้อผ้าก่อนป้าแต๊งป้าแต๊งชวนคุยกันน่ารักน่ารักก่อน
ลาบูลาบู
ลาบูลาบู
ทุกคน